ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นอีก หนึ่งคลิปนะครับที่ผมนำเสนอเรื่องราวของใบเตย ซึ่งในสมัยเด็กๆเนี่ยผมคิดว่าใบเตยเนี่ยก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีสีในตัวเองนะครับ แล้วก็ เห็นเขาเอามาทำเป็นขนม แล้วก็เอามาส่วนผสมของอาหารทำให้เกิดเป็นสีเขียวนะครับ ผมทราบแค่นั้นเอง แต่เมื่อได้ศึกษา พืชชนิดนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยใบเตยเนี่ยนะครับมีสรรพคุณ มากมายนะครับ เทียบเท่าสมุนไพรตัวอื่นๆ แล้วบางครั้งเนี่ยอาจจะเด่นกว่าด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่า เป็นสมุนไพรหรือเป็นพืชที่ ขึ้นอยู่ได้ทั่วไปนะครับผมโดยเฉพาะ ในบริเวณที่มีที่อาจจะมีความชื้นสักนิดนึงนะครับต้นใบเตยก็จะขึ้นง่าย เช่นตอนนี้ครับผมก็ถ่ายอยู่ข้างบ้านนะครับ ก็จะมีต้นใบเตยเนี่ยงามเลยเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับผม ลักษณะของใบเตยก็ จะเป็นใบเรียวยาวนะครับผมแล้วก็มีสีเขียวนะครับ ใบเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เอาไป จัดเป็นแจกันนะครับ ไปประดับตกแต่งนะครับ แจกัน ไหว้พระบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับก็ ใช้ลักษณะนี้แต่วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของสรรพคุณ แล้วก็เดี๋ยวผมจะนำใบเตยเนี่ยไปทำอะไรบางอย่างนะครับผม ท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน ครับนี่นะครับก็เป็นใบเตยนะครับ ซึ่งผม ได้เก็บมาแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ อันนี้นะครับก็ผมใช้ประมาณ3ใบนะครับ ฉะนั้น ใช้ไม่เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยเราจะทำเพียงแค่ปริมาณน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการทำเยอะเนี่ยท่านก็ใช้ปริมาณเยอะขึ้นไปตามส่วนนะครับ แต่อันเนี้ยผม ใช้แค่3ใบนะครับ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ บางท่านอาจจะใช้วิธีการ ใส่ลงไปทั้งใบหรือว่าม้วนนะครับ หรือว่ามัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ที่ผมต้องการก็คือผมต้องการให้ ตัวยาและสรรพคุณรวมทั้งสีของใบเตยเนี่ยออกมาในขณะที่ต้มนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม นี่นะครับ เราใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสัก 5 นาทีเองนะครับผม ตอนนี้เราได้น้ำใบเตยซึ่งดีต่อสุขภาพเนี่ย มาอยู่ในมือแล้วนะครับผม อันนี้เราไม่ใช้น้ำตาลนะครับ เพราะว่าเราต้องการ เรื่องของสุขภาพล้วนๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากจะทานหวานสักนิดนึงเนี่ย ก็สามารถเติมน้ำตาลไปได้นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับถ้วยเนี้ยเป็นแบบชนิดที่ไม่ได้เติมน้ำตาลนะครับผม แค่ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ย แค่เนี้ยกลิ่นก็หอมแล้วนะครับ แล้วก็สีเนี่ยสวยน่ารับประทานมากๆนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่ม มา1ชนิดนะครับ โดยใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ส่วนใครที่ต้องการจะดื่มแบบเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลองใส่น้ำแข็งดูนะครับ ดูว่า พอใส่น้ำแข็งแล้วหน้าตาจะน่าดื่มขนาดไหนนะครับ ครับสำหรับท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเห็นว่า เป็นประโยชน์และน่าสนใจเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ